จะเทน้ำปรุงลงไปจ้า แล้วก็ คลุกเคล้าให้เข้ากันจ้า อุ้ยลืมสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้สาวบ้านดุงพามา หมักหมู เฮ็ดหมูเสียบไม้ขายจ้า ลูกค้าสั่ง หาเวลาว่างเฮ็ดจ้า เพื่อได้ค่ากับข้าวอยู่เมืองนอกจ้า จ้า ไอ้ หนูปรุงเสร็จแล้วหนูก็เอามาคลุกหมูจ้า หมักไว้หมักไว้ถ้าเสียบจ้า ขาดบ่ได้คือน้ำกะทิเด้อจ้า น้ำน้ำกะทิเดี๋ยวสิใส่ทีหลังจ้า จ้าคลุก คลุกเคล้าให้ หมูเข้ากับเครื่องปรุงจ้า กับซอส หากใครอยากได้สูตร เขียนคอมเมนต์มาเด้อจ้า เดี๋ยวสิเขียนให้ เฮ็ดบ่ยากจ้า ยากตอนยากตอนใดติจ้า <laughs> ยากตอนเสียบไม้จ้า มันใช้เวลาโดน หม้อใหญ่เด้อจ้า หม้อเก้าลิตร เฮ็ดดู๋อยู่จ้า เราใส่สันคอหมูจ้า หมักไว้ประมาณสักเอ่อ สำหรับอ้อมเป็นเป็นคืนจ้า หมักไว้ในตู้เย็นเป็นคืนจ้า แล้วก็พอก่อนเราสิเสียบเราก็มาคลุกเอ่อใส่ น้ำกะทิประมาณชั่วโมงหนึ่งจ้าแล้วก็มาเสียบจ้า